เห็ดขมต้มเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวๆเลย แล้วมีส้มปลาน้อยคือหม่ำครับส้มปลาน้อยบ่
นะ นี่ว่าสมปลาหน่อย
ส้มปลาน้อยเอาชิมก่อนเลยมาแล้ว ไปที่ตาม
อืม
มาครับมาชิมเห็ดขม
ออกจากตู้เย็นมา
แบบเย็นๆเลย
แต่มากคนเดียวเห็ดขมมันเก็บได้หลายปี
แมน
เราตู้เย็นไปเลย
ขันคนเคยกินหัว
บอกผม
สุดยอดครับผม
ในการจะบอกมัน
นะเดี๋ยวลองเพิ่งครับ เฮ็ดยังกินได้ในขนาดนี้
อืม
เนาะข้างนอกเนี่ยมันแสบ
แจ้งก็ได้
ต้มใส่มะม่าได้อยู่บ่ครับ
อืมเดี๋ยวลองเดี๋ยว เออ
<laughs>
เดี๋ยวมันขมแล้ว
มาม่าขมเนาะมาม่าขี้เพี้ย นะครับลองเบิ่ง
พริกหวานเขามี
ไปมากินทางนี้ฤดูนี่เฮ็ดเยอะ อืม แซ่บเลยสิ
อืมในการ
ดึดๆเลยครับผม
ก็ถือว่าต้มได้ดีบ่ขมมันเลย
รมดีเลยเฮ็ดดีพร้อม
แต่พริกอ่อนนะบ่มีเนาะอืม
ยอดเลย
เดี๋ยวที่มึงสมปาน
จำเห็นเบิ่งนะครับ
คุยนะอืม
ดิบๆเลยครับนี่
แต่พริกหน่วยเขานะ
สมปลาน้อยนะปลาตัวน้อยๆนะ ให้เป็นสมแต่กินได้ทั้งตัว
พอดีเลย
พอดีเลยครับ
อืม เขาอีกตัวนึง
มันก็บอกอีตัวได้
อ่าอืมต่อกันเลย
ขอหอนเลยที่นี่เฮ้ย
ที่มึงที่มึง
เดี๋ยวผมรอนี้ก่อนผมสนใจนี้อยู่
ไง ไอ้คม
ดอกใหญ่ๆสิแห้งแสบบ่ขนาดนี้
แม่น
โอ้ ผมว่าอันใดลื่นหลายตัวใดแห้งแสบครับเห็ดขมบางคนว่าดอกอ่อนๆเนื้อ นี่ครับเอาดอกแก่เลยครับเห็ดขมนี่แซ่บ มันบานแห้งได้แบบนี้เผิงมันที่เข้าไปมันเต็มเลยนี่นี่
เห็ดขมกับแก้วสม
โอ้โหโดดจุบๆเลยวะ <laughs> ดีลิ มาครับผม โอ้ยสุดยอดเลยนี่
แสบกว่าไข่ได้
อื
<laughs> พอกันดี
มเยอะ จำจุเลย
แก้วสม
แต่เป็นจุเห็ด
อ่า
อืม
แก้วสมเห็ดขมในการเนี่ย
ครับ แซ่บกว่าก้อยเยอะ
ไป
ลองมั้งครับ
เรียบร้อย
ดอกอ่อนกับแซ่บกันน้ำสาวซ้ำหน่อยเนี่ย
อ๋อ
<laughs> น้ำสาวหน่อยผู้เฒ่าแล้วอ้วนนั่นจะบอก เยี่ยมเยี่ยม ฤดูนี้จะขาดคันตะไคร่ตรงนั้นนะครับผมมันมีตะไคร่สดๆที่มันแบบกำลังล้ำอุบวบฤดูฝนนี่โอ้ย ที่หนึ่งเลยเลยนี่แต่อยู่ในเขาเจ้ามีให้เบิดแล้วครับผมแบบ พยายามเพิ่มความหอมอีก แต่นี่แหละซื้อมาแล้วก็แกะถุงกินได้เลย ส้มปลาโอ้ยเฮีย
นี่
แซ่บมากเลยครับผม เยี่ยมเลยแล้วมีพริกหน่วยเอาหน่วยใหญ่ๆเลยแล้วกินนี่
เบิ้ลหน่วยลงมาพริก ว่า
ออกดังห่วยๆอยู่ครับผมตัวแซ่บเขาฮ้อนๆกับอันนี้เลยครับผมส้มปลายังเย็นยังแซ่บกว่าทุกอย่างเลยเขาจะเขาฮ้อน
จังหน่อยก็น่าสั่น
ลองครับ
เผ็ดอยู่
เด็ดมาก
ว้าย คือบ่ทัน
ออกดังห้วนๆอยู่
คือบ่ทันสุกปานใดนะ
แต่ผมมักแต่ข้าวพริกนี่แหละข้าวผักนี่มัก
อืม บ่เห็นละดีหอม
บ่เผ็ดไม่อ่อน อืมข้าวอีตูด้วยข้าวการสดๆนะครับวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ครับผมปลานางนี่ครับนี่หรือว่าบางคนเอิ้นปลาเสี่ยม
หอม เครื่องหอม
บางคนเอิ้นปลาปีกไก่
แบบปลาปีกไก่แบบเฮา
ปลาปีกไก่บ่ครับมันคือปีกไก่เนาะมันทอดกรอบสุดยอดครับ
แต่คันใหญ่ขึ้นมาก็ซ้ำเขาเออปลานางปลาเสื่อม
แม่น แต่ก็เลยเฮ็ดเมนูทอดนะครับผมมื้อนี้ อ่าทงปูไข่อโศกสามชัยเฮาเองครับ ใส่กระเทียมลงไป เขาเจ้ามักอีหยังแซ่บนะครับอยู่นี่ปิ้งหมูยามใดนี่ฮู้โลดเด้ จำสูตรไปลองเบิ่งครับ ถ้าแม่นี่ใส่แต่ น้ำปลาชูรส
น้ำปลาชูรส
ครับ ขาดบ่ได้เลย
แต่ว่า อยากตัดข้าวจักหน่อยใส่ซีอิ๊วขาว
อืม
เพิ่นจะได้ คล้ายๆน้ำปลาละแม่น คนจีนพวก
แม่นเออ
คนกินเจก็กินได้ตัวนี้ล่ะ
คนไทยล่ะมักปลาเนาะ
มาจากถั่วเหลือง
หือสูตรใหม่โอ้นึกว่าใส่น้ำจิ้มไก่
อือหือ บ่ละตัวนั้นน้ำน้ำจิ้มมันขาดบ่ได้ละ
<laughs> อืมอืม เขาบ่ต้องใส่ขี้เลยบ่ครับ
บ่
อันนี้น้ำตาลสุดท้ายบ่ครับหรือเกลือ
เกลือ
เกลือ
อ่าเกลือขาดบ่ได้ ความขาวบ่ตาลละ
อืม
ให้น้ำจิ้มเข้าหากัน
แม่นครับยังหยอดเกลืออีกหน่อยแซ่บอีหลี
อืมอิหยังก็สั่งขาดเกลือบ่ได้
มาแล้วมือทอด
เออโอ้ได้การเลย
เสียงรถจำได้เลย <laughs> มันกำลังเดือด
มันมันเลย
โอ
ไอ้น้ำมันหมูมื้อนั้นเด้
้ ครับ
ใช่ไหม
น้ำมันหมูเจียวเอง
เจียวเองความ
เออมือถอดมาแล้วมาโชว์นะเร็ว นั่นดิครับมือถอดของแท้นั่น
พอใจเย็น
เตรียมตัวมาถอดแล้วด้วยนั่น แต่ว่าจะเซแล้วนะ
มาไม่เที่ยงเลย มาค่ำมาไม่เที่ยงเลยไม่
ทอดปลาปีกไก่เฮ็ดให้คือปีกไก่เด้อแป้งมาใส่
ไม่ไปไกล อืมคือแปลงเขาอยู่แถว
อ๋อปลาปีกไก่เนาะทอดคือปีกไก่ตัว ยอด โอ้โห
ขนาดรถไฟนี่ดิ
ถึงนี่เลยเออ เออ นี่แหละครับ เอิน จอแสบมากครับเมนูนี้ปลาทอดนี่ ถ้าคนเฮ็ดอันพวก พริกแกงผัดเส้นกะทิหอมๆมาลาดเขาเอิ้นหยังพุ่นน่ะซูซีบ่ซุมนั่นคือน้ำราดพริกทั่วไปที่บ่ใส่กะทิก็ได้ละเออแซ่บเลย
เอองาน คล้ายๆน้ำราดพริกอะ สูตรปลาสามรสเนี่ย
แม่นครับ แต่ซุมื้อนี้แกะใส่ข้าวเจ้าร้อนๆแล้วเฮ็ดคือจั่งปลาแกะแซ่บที่หนึ่งแล้วนี่บอกเลยนี่ครับนี่ พริกน้ำปลาหาดซื่อๆก็ได้ เพราะเนื้อปลาเขาสดครับแซ่บแน่นอน แล้วก็ปลานี่พร้อม เพิ่นให้ถูกตามไปชั่งกิโลนะเพิ่นปลา เนื้ออ่อนครับเป็นหูคัดเป็นเกรดเด้ปลาหมูบ่หยังถิ่มใส่โซนเดียวกันเบิดเด้นี่ปลานางนอกจากปลาขาวใหญ่ยังบ่ถิ่มใส่เดียวกัน เซาเซาเดือดวะ
นะ
น่ากินไหมล่ะครับผมเนื้อขาวจั๊วะโอ้ยกินได้ทั้งก้าง เราชงครับผม
อะไรอีกชุดหนึ่งพอดี
โอ้ยหอมมากเลยครับผม หอมมากเลย
ชุดสุดท้าย
มาครับเสร็จเรียบร้อยโอ้ยน่ากินไหมล่ะครับผมทอดฝีมือเลยครับคุณสิน
เอิ้นที่เป็น เออเออซิม ซิมเบิดทุกคนนะ
ตัวแบบใดมันแซ่บครับคุณน่ะ
อืม ปลาสมัยโตโตแหมมันจะ
ยำได้เบิดจังซี่เลยบ่ครับพอดีเลยมันนี่
อืมมันได้เบิด อืม มันบ่ต้องถีบกาถีบลงเลยหัวก็กินได้นะ
อืม เอาลองครับ
ข้าวเหนียวนอนแล้ว
เฮ้ย
เตรียมตกโตเลย
นี่ยังครับสมประจอม
ต้องห่วงเมนูนี่ผมว่าทุกคนรู้ดีครับมันเคยกินปลาทอดแต่ก็ปลาอันนี้พร้อมนี่มาเดี๋ยวลองน้ำครับ
เฮ้ย
ตัวใดมานี่ครับ กินเบิดหัวอะไรอยู่บ่
หัวเลย แซ่บ รับประกัน ขัดกรอบแล้วเนี่ย
จิ้มน้ำจิ้มแบบคือน้ำจิ้มก้อยเห็ดแล้วครับมันเพิ่มความเข้มข้นอีกหน่อย
ยำหัวแซ่บแน่นอน อืม
นะครับ
อืมอืมอืมเหมือนเสียง
อืม
อุบขับดี
แซ่บมากน้อมรับเลย จำความเยอะเลยครับนี่ ความเยอะยังแซ่บ อืม สุดยอดจริง หามาใส่ครับทอดปลาเนี่ย ไม่ต้องใส่ขี้พร้อมโคตรสบาย
ตบตูดผักเลยหอม
ผักชีลาวเลย
รับประกันเลยอืมยำ
มีแฟนคลับเปิดเพนยูสำเนียงทักมาถามอยู่แฟนผักชีลาวไหมให้ดู
แค่แล้ว
กัดมึงเลยครับจิ้มมึงเลยผักชีลาวเขาเคยกินที่ดูรสครับ แซ่บจริงต้องแท้ เดี๋ยวลองอ่ะ
ลอยกินผู้เดียวแล้วบ่ลอก
อืม อืม
อยู่
มาถากล้องด้วยว่ะ
อยู่แค่นั้น
อืม
หาเจ้าบ่ได้กินง่ายหรอก มีจิ้มส้มๆนิดหน่อย
เนาะ เขาหอนขึ้น โอ้โห
ไว้อยู่ขอ
อุบิเหตุจังหน่อย
เจียวกับแซ่บ
ในการครับผม นี่ละ อ่ะเดี๋ยวแสบมูลจะเบิดก่อนมูลแล้วครับ
แบบ
ดี งานจากลองอีกคำ ตัวใหญ่ขนาดไหม
เอาเลยตัวนี้
ผมว่าในตัวใหญ่แรงแสบอ๋อตัวใหญ่คุณใหญ่กันเลยครับ
ตัวนี้ เอาเลยเอาเลยเอา
ใช้เนื้อน้ำถอดแล้วเป็นไงครับชมนะ
โอ้เนื้อขาวเนาะ
เนาะ โอ้ยครับเดี๋ยวซิม
อืมอืม
มา จัดจริงเลยผมใส่มือเดียวอยู่แล้ว อืม แซ่บมาก ปลาไข่ญี่ปุ่นเรียบเลยครับเนี่ยบอกเลย เพื่อน ครับบ้านเขาครับ ดวดเลยหมดนะครับมาจับองเลย ตักกับไม่พร้อมเลยครับมือ
อืม
ตาฤดูเงาะครับผม สุดยอดมากเลย
งอขาม งอขามแห้วเนี่ย
แฟนคลับอยู่ทางผมเดี๋ยวรอไปหาดูครับผม หาจะบ้าอยู่ แซ่บครับมือ ตัวใหญ่เบิ้งครับตัวใหญ่ที่ยำหนักหนัก หนักกากได้บ่ อืมพอฝีมืออยู่เรื่องเลย กินได้หมด อืมเยอะ ไงเลยครับผม อาการไงเขา ไปมันลอยน้ำ เพลิน อืม ขาดแต่ผักกรอบๆหลายๆสุดยอดผม ปลา ปลาอย่างไร
บ้านเราบางคนเอิ้นปลาปีกไก่แต่ภาษากลาง
อืม
เอิ้นปลาเนื้ออ่อน
ครับ
อืมเป็นปลาเนื้ออ่อน
แซ่บครับผมนี่อันนี้ผมตัวนี้ของแท้สลามตัวหนึ่งนี่ละเออ
อืมลงมา ปลาเทียมมันเนาะ
ของแท้เลยนี่ วิจีเนาะ
บ่แม่นขายของแท้
มาครับโอ้ ผู้ใดเทียนวิทยาศาสตร์เรานี่วะ เออ
นับเบิ่งดู ซี่โครงสันหลังมันมีจัก
โอ้ยจะเป็นแบบคน
ซี่
ตัวแสบจริงครับผมแต่ผมมักดีละถอดได้ผู้ดีดีกันตัวใหญ่กันนี่ครับ โอ้ย ครับจะได้แบบสิเลย แซ่บมากเลยทับใจครับผมกินได้แบบ คุ้มค่าอีกครับผมคือกินได้เบิดทั้งกระดูกทั้งหัวอยู่เลย แซ่บมาก
หักซ้ำ
คันคันเอาจานลงทอดทำไมเบิดทอดจาน
<laughs> แซ่บครับ
อืมเนี่ย
ปลาหยังนี่
เขาเป็นปลาเนื้ออ่อนนะหรือว่าปลาปลานั่งบ้านเขาเอิ้น
บ่ นี่ครับผม
ปีกไก่ก็ได้แต่แต่คนที่ชอบ
ปลาเนื้ออ่อนบ่ไอโน่ทอดบ่นี่ครับ
นะครับ หัวหน้ากู้ภัยทอดครับ
บ่
ขาดหางครับประเทศนี้
อืม
บ่ต้องออกเลยประเทศนี้ ต้องแบบนั้นครับผม
อืมกับแกล้มสั้นดีเลย
แซ่บมาก
สุดยอดครับผม